กันร้อนตา กันผี
ตะกร้าของคนอื่นช่างอิฐของผมช่างแม่ง
One, two, three, come on!
พบกับผมโซล่าซุปเปอร์ซิ่ง การรีวิวรถที่ไม่ธรรมดาไปดูกันเลย อันหน้าเป็นของจานดาวเทียม ยางห้าสิบทับร้อย ของ ขโมย ตะกร้าของคนอื่นช่างอิฐของผมช่างแม่ง ขาตั้งไทยทำ เตอร์ยี่ห้าสามสี่ ตาพระจันทร์ บังโซ่ คาที่ โช้คเดิมสีซีด ต่อป้ายทะเบียนช่องจอ กันร้อนตากันผี กระจกมองหลังแตก มือลิงตัดมา ชุดสียืมเพื่อนมา จบการรีวิวของเวฟพันร้อย อาร์ อาร์